เอาล่ะวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวสารของเรื่องนี้ให้ฟัง นั่นก็คือถ้าใครคอมเมนต์ก่อนจะได้การตอบกลับประมาณ 3 การตอบกลับ ถ้าใครคอมเมนต์ดีที่สุดจะได้การตอบกลับอย่างดี แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใคร โดยการกดติดตาม ใช่ ถ้าใครนั้นได้กดติดตามช่องนี้แล้ว ก็พาเพื่อนมากดกันเยอะๆล่ะ แล้วถ้าใครสามารถคอมเมนต์ได้ก่อน ก็จะได้ดูคลิปที่พิเศษที่สุดของช่องเราไว้ เราจะไม่ลงในชุมชน แต่ว่าเราจะลงในช่องเรา เราจะลงประมาณ 2-3 คลิป ถ้าใครกดติดตามจะได้ดูก่อนใคร แต่ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้ ช่องเรายังไม่มีสมาชิก แต่ว่าช่องเราก็ยังจะให้ดูได้ฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องสมัครสมาชิก ทุกคนฟังทางนี้ครับ คนที่คอมเมนต์ก่อนก็จะได้สิทธิพิเศษแบบนี้แหละครับ เอาล่ะ ถ้าใครคอมเมนต์วันนี้หรือคอมเมนต์ทุกคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วย ให้ถึง 100 ซับภายใน 7 เดือนด้วยละ หรือว่าถึง 1,000 ซับก็ได้ ตามใจทุกคนเลย เออ ลืมไป EP 3 เนี่ย ยังไม่ทันได้ลงเหรอ คลิปวันสงกรานต์อะลงวันนี้แหละ แต่ว่าขี้เกียจลง เดี๋ยวก็ลง เอาล่ะ ผมจะขออวยพรวันสงกรานต์วันนี้วันสุดท้ายว่า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคภัยทุกอย่าง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อ้อ อย่าลืมบอกอะไรไปสิ บอกอะไรเหรอ ว่าวันเนี้ยถ้าลงคลิปแบบเนี้ยมันจะสั้นไปหน่อยไหมเนี่ย มันโคตรสั้นเลยนะ เออ ลงลงไปเถอะ ถ้าได้เงินเมื่อไหร่เนี่ยจะเอาไปซื้อข้าวกิน โอ้โห มึงมีเงินในบัญชีไหมเนี่ย ไม่มี อันไงว่าแล้วว่าแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บาย